สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com จะลองทดลองเล่นตัว Intercom ครับ ตัวนี้เป็นตัว Intercom ยี่ห้อ Synco นะครับ เป็นรุ่น XTalk X5 นะครับ ตัวนี้จะมี 5 หูครับ Intercom ไว้ใช้อะไรครับ ในงาน ไลฟ์หรืองานอีเวนต์เนี่ยครับมันทีมงานอาจจะมีหลายๆ คนถูกไหมครับ ก็จำเป็นจะต้องสื่อสารโดยปกติแล้วถ้าเป็นงานอีเวนต์โดยทั่วไปก็จะใช้ wall แล้วก็เสียบหูฟังแบบเท่ๆเนาะตามโรงแรมเราจะเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ wall กันครับ ถ้าเป็นงานอีเวนต์นะครับประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเป็นงาน production ส่วนใหญ่ก็จะเห็นหลายๆ คนจะใส่หูเนาะแล้วก็มีไมค์พูดแล้วใช้สื่อสารกันเนี่ยผมอ่ะไอตัว Product ตัวเนี้ยผมเอามาเพื่อจะใช้ในลักษณะงานของ OB คืองานถ่ายทอดสดที่ผู้กำกับต้องคุยกับช่างภาพหรือตากล้องว่าจะต้องอ้าว pan กล้องไปทางซ้าย pan กล้องไปทางขวา หรือสามารถคุยกับผู้ที่ switcher หรือกำกับภาพได้นะครับเราต้องสื่อสารกันหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือจะสื่อสารกับ backstage ก็คือคนที่คุมเวทีว่าโอเคคิวต่อไปจะเป็นอันนี้นะ ต่อไปภาพที่จะเป็นจะต้องเป็นยังไงจะได้สื่อสารกันได้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ตอบโจทย์มากนะครับ ราคาดีมากครับ ราคาแค่ประมาณ 18,000 เท่านั้นนะครับ ก็ยี่ห้อ Synco จัดจำหน่ายโดย COBMedia หรือ COBMedia นะครับ ผมมีแกะกล่องไปแล้วแหละ แต่วันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันดูครับ ครับปึ๊บ ความดีงามของรุ่นนี้อย่างหนึ่งก็คือเป็นกระเป๋ามาเลย เป็น packing มาเลยนะครับ กระเป๋าเบ็ดเสร็จจบในกระเป๋าใบเดียวเลยครับ เปิดได้เลยฟึบ เปิดมาก็จะมีอย่างที่เคยแกะไปแล้วก็จะมี ตัวที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จมีมาให้ 3 ตัวเลย 3 อันโอโออันละ 2 ครับ มีแบต 2 ก้อนสามารถชาร์จพร้อมกันได้ 2 ก้อนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็มีแบต 2 ก้อนเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ชาร์จได้คู่ แต่ว่ามีแบตก้อนหนึ่งเพราะมีอยู่ 5 ตัวครับ ตัว Product มันมีอยู่ 5 อันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ ปึ๊บ เอาออกมานะครับ 3 4 5 นะครับ จริงก็มีสติกเกอร์ให้แปะด้วยนะครับ เป็นสติกเกอร์แปะให้รู้ว่าตัวไหนเบอร์อะไรมั้งครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้บอกตำแหน่งเป็นตำแหน่งกล้องไปไม่ได้มีบอกเบอร์เช่น กล้องกว้างซ้ายกล้อง ซ้ายกล้องขวากล้องกลางกลางแคบกลางกว้างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เพราะว่าบางทีแต่แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ แล้วก็ตัวลูกจะเป็น ตัวแม่จะเป็นสีแดงตัวลูกจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวแกะมาเดี๋ยวใส่ถ่านกันเลยนะครับใส่แบตเตอรี่เนาะใช้คำว่าถ่านมันดูโบราณเนาะ นะครับ ปึ๊บ ตัวแม่จะเป็นสีแดง นะครับจะมีแถบสีแดงอยู่นะครับ ถุงเป็นกำมะหยี่คืองานดีเลยแหละถุงดีมาก ถุงเก็บดีมากนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมีตัวลูกกับตัวแม่นะครับ จะเป็นหูข้างเดียวนะครับอีกข้างก็จะเป็นแบบ นุ่มๆนะครับก็ถือว่าโอเคน่าก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้เนียนกริบไอตัวความแข็งแรงก็ยังไม่รู้ต้องลองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับก็คือมันจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ เปิดปิดตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะใส่ถ่านก่อน ผมใส่ถ่านที่ตัวแม่ก่อนนะครับ ตัวแม่วิธีใส่ถ่านก็ไม่ยากครับ มันจะมีที่หูข้างเนี้ยที่มันไม่ได้เป็นหูฟังครับแกะออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เอาโลโก้ไอ้ตรงลูกศรเนี่ยขึ้นข้างบน แล้วก็ปิดไปนะครับ1ใส่ทุกตัวเลยนะครับ เปิดปิด ปิดเข้าไป2ตัวแล้วนะ ตัวแม่จะเป็นสีแดง นะครับจะมีเป็นแถบสีแดงและมีก้าน มีปุ่มบวกลบนี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็จะมีเสียบหูฟังต่างหากได้ด้วยนะหรือเสียบลำโพงได้สำหรับตัวแม่ตัวลูกก็มีเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จ USB Type C อันนี้คือดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวแม่แบตจะหมดก่อน นะครับเราสามารถชาร์จเสียบ USB Type สาย USB-C ยาวๆเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์แช่ไว้เลยก็ได้อย่างพวกตัวแม่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น USB Type C ยาวเสียบแช่ยาวๆไว้ นะครับเพื่อเพราะมันบางทีมันใช้ยาวๆแล้วตัวแม่หมดก่อนเพราะมันเหมือนเป็นตัวเชื่อมตัวกลางนะครับ เรามาเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ พอเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยที่ไมค์จะมีไฟสีเขียวขึ้นครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็ไฟกระพริบอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวลูกก่อน เปิดตัวลูกปุ๊บ พอเปิดไฟปุ๊บตรงที่ไมค์จะมีไฟสีเขียวขึ้น ถ้าไฟติดค้างสีเขียวไฟติดค้างแบบนี้แปลว่าซิงค์กันละเดี๋ยวผมจะลองคุยดูนะครับวิธีการใช้ก็คือว่าแล้วแต่ถนัดหูซ้ายหูขวานะครับ ตัวแม่เนี่ยผมก็จะเนี่ยหูข้างไว้นี่อีกข้างก็ติดหนีบไว้ เวลาที่เราเอาไมค์ลงเนี่ยคือการพูดนะครับ มันก็จะสามารถพูดอย่างเงี้ยพูดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองฟัง ตอนเนี้ยผมได้ยินเสียงจากเดี๋ยวผมจะลองเอาหูฟังจ่อไว้ตรงไมค์นะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดี
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
เช็คเช็คเช็คเสียงค่อนข้างโอเคเลย ผมก็ลองฟังมาแล้วในระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองพูดใส่ไมค์ตัวนี้ ตอนนี้ผมพูดตัวนี้ไมค์จะไม่ได้ยิน เพราะว่ามันปิดอยู่มันตั้งอยู่ถูกไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดนี้ แล้วผมจะลองพูด ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล test เนี่ยฮะตอนนี้ผมก็ได้ยินชัดเจนดีนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่เรื่องระยะ เรื่องระยะกับเรื่องหน้างานที่มีความถี่สูงมากๆเนี่ย ความถี่เยอะๆ โดยเฉพาะ Wi-Fi เนี่ย อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปลองดูอีกทีนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ ลองเปิดดูทุกตัวเลยนะครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ นะครับ เปิดปุ๊บ ไฟเขียวขึ้น โอเค ทุกคนได้ยินเสียงจากไมค์ตัวนี้ใช่ไหม ฮัลโหล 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 เสียงลมไม่ค่อยเข้า เพราะว่ามันมีฟองน้ำกันอยู่ นะครับ ตัวนี้ได้ยินไหมอ๋อ ตัวนี้ยังไม่เปิด เปิดแล้วนี่หว่า เปิดแล้วเปิดแล้ว ได้ยินเสียงไหม ทดสอบ ทดสอบ โอเค ได้ยิน ได้ยินชัดเจนดี เสียงชัดเจน เสียงเคลียร์เลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง งงอะเปิดหลายตัวเริ่มงง โอเค เปิดให้ท่านผู้ชม ดูนะครับ อันนี้ผมเอาหูฟัง ตัวเนี้ยเสียงมาจากตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดไมค์ตัวเดียว เพื่อเช็ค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 สวัสดีครับ ทดสอบเสียงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเสียงก็ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเป็นที่ที่มีความถี่เยอะๆ อย่างห้างดังๆ อย่างเงี้ย ยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ลองไปหาทางเช็ค ตัวความถี่หรือก็ลองไอ้นั่นดูนะครับ ขอบคุณครับ
คอมเปิดไม่ติด เมลก็ไม่ออกปริ้นไม่ได้อะ
เน็ตไม่มา เครื่องช้า ไวรัสกิน
<laughs> ปัญหาแบบนี้ให้ทีมงานมืออาชีพดูแลคุณดีไหมครับ ด้วยแนวคิดเรื่องไอทีขององค์กรใหญ่มาแบ่งปันให้ท่าน ตั้งใจใส่ใจในทุกเรื่อง ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่องค์กร 2 เครื่อง จนถึง 500 เครื่อง แก้ปัญหาต่างๆ ที่พบบ่อยในองค์กร เรายินดีช่วยคุณ เข้ามาหาเราได้ 24 ชั่วโมง
เรื่องไอทีมีปัญหาปรึกษาเรา www.thaiload.in.th อีกหนึ่งบริการของบริษัท Thaiload .com